เอาไปตึกไปกับตึกแล้วเนาะ
เราก็ทอดเฟรนช์ฟรายคุณผู้ชม
จักไปทางไหน ไปเกี่ยวใหญ่งอตัวคนติดตัวไปตึกป่า เป็นอะไร
ขาหมูเยอรมันของเราคุณผู้ชม
ลงหุ้ยตัวนี้
ขาหมูเราจะทอด2รอบนะคุณผู้ชม เราทอดไปรอบหนึ่งแล้วก็พักไว้ เดี๋ยวค่อยทอดกรอบอีกรอบสอง
ไฟมันก็จะค่อยๆอ่อนๆไปเรื่อยๆเลย
เอาแบบมีเดียมนะ
มีเดียมและอร่อย
ที่ปวดว่าเป็นใหม่ไปโกงก็เรียกว่าสิตีมัน บอมันบ่งามมันใหญ่แต่มันก็อืด
เรื่องกันจังอบอุ่น โอ้จานหน่อยๆมีเลย
หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการทำงานเครียด ในสภาพแวดล้อมในเมืองก็จะออกมา หาอะไรกินกันที่ทุ่งนาคุณผู้ชม ซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนตัวของครอบครัว ก็เงียบสงบ ทุกคนก็จะรู้จักแบ่งเวลาคุณผู้ชม เวลาไหนคือเวลาทำงานก็ทำงานอย่างเต็มที่ เวลาดื่มกินสังสรรค์ก็เต็มที่เช่นกันเพราะนั้นทุกคนจะรู้จักหน้าที่ของตัวเองเป็นอย่างดี ความสุขเล็กๆของคนทำงานคุณผู้ชม ทำงานเหน็ดเหนื่อยมาก็ต้องพักผ่อนบ้างอะไรบ้างคุณผู้ชม ช่วงสถานการณ์แบบนี้ต้องมีพักผ่อนบ้างนะ
ใส่หอมใหญ่
ขาหมูเยอรมันของเราที่เห็นดำๆอ่ะไม่ใช่ไหม้นะคุณผู้ชม แต่พี่จอนเอาซีอิ๊วดำหวานทาก่อนทอดกรอบรอบสองอ่ะ มันก็เลยออกสีดำๆ รสชาติของอาหารเราก็จะปรับให้เข้ากับ บ้านนอกบ้านนอกคุณผู้ชมก็จะไม่ให้เป็นอิตาเลียน มีสเปรย์ด้วยนะ ใครไม่อิ่มก็ ตักเพิ่มได้ อันนี้คือขาหมูเยอรมันของเราคุณผู้ชมฉบับ คันทรี หน้าตาไม่สำคัญเท่ารสชาติคุณผู้ชม
เอาคือว่าอาบน้ำ
เออนี่แมนที่นี่ใช้เครื่องปั่นไฟนะคุณผู้ชม ทุ่งนาก็จะไม่มีไฟฟ้าเข้าถึง เพราะฉะนั้นแสงสว่างก็จะมีน้อยนิดนึง มันเป็นสีช็อกโกแลตคุณผู้ชม มาคุณผู้ชม
ลูกมาแล้วลูกมาแล้ว
มื้อนี้อร่อย สเต็กแล้วก็ขาหมูเยอรมันคุณผู้ชม อร่อยอร่อยด้วยกัน
สวัสดีแฟนคลับตั้งถึงแสนคนค่ะ
เอ๊ะจะ ชิมสเต็กให้คุณผู้ชมดูนะคุณผู้ชม
เรื่องต้องดินว่าต้อง6 โมง
แอะหิวอย่างหนักคุณผู้ชม กินอย่างอร่อยอร่อย กินแบบมูมามนะคุณผู้ชม กินแบบหิวกระหาย เดี๋ยวอีกสักหน่อยมันก็เอามือขึ้นมานะคุณผู้ชม
ดูด โอเค
เอากินเหรอ
อาลุงตีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อาป้าหวี
คุณยายจี
จ้าหวัดดีจ้า
อร่อยมากเลย
ลูกอุดครับ
ครับผมพ่อใหญ่อุดคือเก่าครับคนเดิม
น้องแอ
สวัสดีค่ะ
อร่อยมากเลยขาหมู
ป้าพอง
สวัสดีจ้ามาเด้อจ้า
เยอรมัน
กินน้ำกันเด้อจ้า
เรียกท่านผู้ชมด้วย
ลุงเราไปใส่มากินสเต็กน้ำกันได้
อยู่
มา
มื้อนี้อยู่ทุ่งนา
รีสอร์ท กลางนากลางนา
สเต็กกับขาหมูเยอรมันคุณผู้ชม
อุ่นยังไงบ่
กลางนา
หางโลสามอยู่ข้างไฟอ่ะ
ต้องเอา มัน
โอ้ กระเด็นไปทางอื่น
จานงุ่มพูดแล้ว
ใส่ปาก แล้วก็บอกท่านผู้ชมว่ารสชาติเป็นยังไง
เออ
ไปเจอ
อร่อยมากเลยอร่อยมากเลย
แซ่บ
แล้วลุงลาลำกิมหรือยังเอ้ยลาลำ
แต่เสียงรัวไปนิดนึงนะท่านผู้ชมอาจจะไม่เชื่อ
สลัดหรือยัง
การเนี่ยบริการเนี่ย
โอ้เขาบังคับมันก็สิผมแบบ
เป็นไงแอ้ขาหมูเยอรมัน
กรอบนอกนุ่มใน ของแม่อยู่ทางไหนมัน
เออมันเป็นดินดากไอ้ยัง
แม่
ตัวมันหินแฮะ
หนังกรอบ
ดาบ
โมเมนต์ผมสร้างอันให้แล้ว
ให้ลุงกิน
หนังหมูไก่
นี่แล้วของโยนตีลา
ใจก่อน
ขาหมูเยอรมันเราหนังกรอบคุณผู้ชม
ของโยนตีนะ
เอาแถวปากทาง
เนื้อนุ่มหนังกรอบ
เบิด เอามา
ขอบคุณแอะ
แต่ว่าท่านนี้ไม่เพียงก่อน
แต่นี่มันกลัว
นี่บอกขาหมูเยอรมัน
กิน วากะ
น้ำไม่ต้อง
วากะ แล้วท้องเสีย
<laughs> ลุงบอกว่าน้ำไม่ต้องเดี๋ยวท้องเสียคุณผู้ชม เวลาทำงานทุกคนก็ทำอย่างเต็มที่คุณผู้ชม เพราะนี่ก็เป็นรางวัลชีวิตเล็กๆน้อยๆสำหรับคนทำงานที่เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้ะสวัสดีจ้า
บ๊ายบาย กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ
เที่ยวของเมืองหลวง
กินไปเปียก
พระจันทร์